คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่รวม shorts เรื้อนในเซิร์ฟเสี่ยวแลนด์นะครับผมคือว่าตอนนี้นะครับเซิร์ฟเสี่ยวแลนด์นะครับมันก็จะปิดเซิร์ฟแล้วนะครับผมก็จะมาไว้อาลัยให้เซิร์ฟนี้สักหน่อยนะครับสักสิบวินาทีนะครับเราอยู่เงียบๆสักสิบวิกันนะครับผม โอเคครับก็คือว่าเซิร์ฟนี้นะครับมันแบบจะเจ๊งแล้วนะครับแบบระยะเวลาสามเดือนผมว่ามันไม่ถึงสามเดือนนะครับคือว่าแบบผมเห็นมันเดือนเดียวนะครับเซิร์ฟเนี้ยเปิดมานะครับจะปิดแล้วครับคือระบบมันกากเกินนะครับถ้าใครเคยเล่นเซิร์ฟนี้มาก่อนหรือว่าเคยเจอปัญหาในในเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอืมแต่ว่าคอมเมนต์แบบอย่างมีเหตุผลนะครับคือให้เกียรติเซิร์ฟที่แบบใกล้เจ๊งด้วยนะครับผมโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับผมก็จะมารวม shorts ที่ผมเคยไปเล่นเซิร์ฟนี้นะคือว่าผมไปเล่นเซิร์ฟนี้อย่างบ่อยนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าเซิร์ฟที่ผมไปประจำนะครับมันจะแบบหายไปแล้วนะครับต่อไปนี้ผมจะไปเซิร์ฟไหนดีเนี่ยเฮ้ยเราจะไปเซิร์ฟไหนดีเนี่ยเฮ้ยเซิร์ฟเสี่ยวแลนด์ปิดไปแล้วขออนุญาตไว้อาลัยก่อนนะครับผมอืมไปดูคลิปกันได้เลยนะครับน้องๆ
ทำไปเพื่ออะไรครับ
ไปยัง
ทำไปเพื่ออะไรครับ
มันอยู่ข้างบนตึกมันอยู่ข้างบนตึกไอ้ยอน
พูดไปอยู่คำเดียวหรือเปล่าวะ
ทำไปเพื่ออะไรครับอยากรู้ไงทำไปเพื่ออะไรอะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยโหลมีคนมาฉี่ใส่อ่ะมีคนมาฉี่ใส่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย พูดภาษาคนหน่อย
มีคนมาฉี่ใส่คืออะไรอะก็
คุณ
ทำทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เขาปวดเยี่ยวเปล่าก็กูปวดเยี่ยว
พี่พี่ฉี่นะครับ
โอ้ย
ไม่พอใจก็ไปยืนไกลๆครับ
โอ้ย
ก็พวกผมจะเยี่ยวตรงนี้ครับ
ทำไมอ่ะไม่ได้เยี่ยวบนหัวคุณสักหน่อยเลยครับ
คุณ
อ๋อจริงป่ะ
มันใช่ที่ของคุณปะ
อ้าวใครไม่รู้ไปย่าใส่พี่เนี่ยน้อง
ใครไม่รู้มาเยี่ยวใส่พี่
ลองเช็ดเยี่ยวให้หน่อยเดี๋ยวพี่ให้ดู
นี่คือเรือนเออไอ้ป้าเขาบอกให้มึงเช็ดเยี่ยวอะให้เขาอะ
บอกป้าอะไรครับบอกป้าอะไรครับ
บอกป้าอะไร
คือเรือนนะนี่คือเรือนนะ
มากินเยี่ยวพี่ดิมากินเยี่ยวพี่ดิน้อง
นี่คือเรือนนะ
กินกินเยี่ยวผัวหนูหน่อยดิคะเหรอคะกินเยี่ยวผัวหนูไหมคะ
เรือนนะอ้าว
เอามันไปเอามันไปเอาไป
วิ่งเหมือนเนี่ยศพเดียว
รู้ได้ไงล่ะจริงแล้วเราอยู่ไหน
แล้วเสียงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันใช้แอปปลอมเสียงหรือเปล่าเนี่ยอีอ้วน
ไอ้เหี้ยอ้วนเลยใช้แอปทำเหี้ยวะ
อีอ้วน ใช้แอปปลอมคือว่าถ้าใครนะครับที่เคยดูคลิปนี้ผมนะครับก็จะรู้นะครับว่าเสียงของผู้หญิงคนนี้นะครับมันใช้แอปปลอมเสียงนะครับผมถ้าไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปนี้ผมได้นะผมไม่ได้มั่วนะครับมันใช้จริงครับผมจำได้ผมเคยใช้มาก่อนนะผมเฮียเอาไปเอาไปให้แอดมินดูดิเอาไปให้แอดมินดูดิมันใช้แอปปลอมเสียงเว้ย
อ่านกฎบ้างอ่านกฎบ้าง อ่านกฎก่อนเล่นบ้างไอ้สัตว์
เฮีย
เฮ้ยเพื่อนมันสวยนะเว้ยเชื่อกูปะ
สวยจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยใช้แอปปลอมเสียงเลย
สวยจัดเลยเพื่อนเออเพื่อนมันสวยจริงเพื่อน
นี่ เออสวยสวยแล้วไงอ่ะสวยสวยแต่ง่ายใครอยากได้อ่ะยกมือขึ้นดิสวยแต่รหัสหนึ่งสองสามเว้ย
เหี้ยเล่นเล่น
เขาเรียกว่าเข้าถึงง่ายไหม
เพื่อนโซยองซอมกิงโอบ้านายอ่ะ
โอ้โห yes sir ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
เออ โทษนายใช่ละ
ไอ้โจ้กันมาไอ้โจ้กันมาไอ้โจ้กันมา
เรา เอฟ ซี นายนะเพื่อน
แล้วขอบคุณนะขอบคุณนายนะขอบคุณนะ
โอเคโอเคโอเค
เจอกันไหมเพื่อนเจอกันไหมใช่ใช่ใช่
โอ้
ไปแทงมาข้างในเลย อีกลี่ อีกลี่ตายกะลี่แก่ตายเว้ยกะลี่แก่ตายเว้ย โอ้ยพูดว่าเสียงดังอ่ะ
เรนเจอร์
ป้าป้าป้าหัวใจจะวายเหรอป้าป้าหัวใจจะวายเหรอป้าไอ้แกไอ้แกหัวใจจะวายแล้วไอ้แกอีดอกหัวใจจะวายแล้ว
เอาอีดอกนี้ไปอีกเดียว
มึงมึงไหวป้าไอ้แกไหวป้าไอ้แกไหวป้าไหวป้าไอ้แกไหวป้า ไอ้เหี้ยตกใจเหมือนโดนผีหลอกเลยนะมึงอะไอ้สัตว์เป็นโรคหัวใจด้วยไหมเนี่ยไอ้แกเฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงแม่งอย่างแก่ยังจะแหกปากอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์พูดแม่งคำเดิมเลยไอ้เหี้ย
เออแค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้มันมันมันกดขอพูดไม่เป็นเว้ยมันกดขอพูดไม่เป็นด้วยวายเล่น FiveM ไม่เป็นวายไปเล่น FiveM ไม่เป็นเว้ยเล่น FiveM ไม่เป็นเว้ย
มือใหม่อีป้า
กดขอพูดไม่ดีเฮ้ยมึงเล่น FiveM ไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
อีป้าอีป้าเล่น FiveM มือใหม่
เออ ซีนายไรเฮีย
ดอกเหี้ย มีเรื่องเรียบเรียบพวก
ไอ้โจ้แผนเดิมไปโจ้แผนเดิมไปโจ้แผนเดิมแกล้งนอนแกล้งนอนแกล้งนอน เฮ้ยกูตาย
ดูดิมันจะมาไหมเพื่อน เฮ้ยกูตายได้ไง
แกตายไปแกตาย แกตาย
ไอ้เหี้ยแอดมินมันมาเลยเนี่ย แอดมินแม่งมาอย่างไวอะ
ไหนแอดมินไหน
อยู่ตรงมึงอะ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
นี่หนึ่งโนเดมอะ
ดึงเลย
ออนไลน์ดูดิมันอยู่
เห็นแล้ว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  มันแกล้งตายไปจะเนียนเปล่าวะ
เดี๋ยวดิ ดูดิเพื่อนมันจะมาช่วยไหม
พี่ชายครับ พี่ชายชื่ออะไร
ทำไมอะครับ
เปล่าครับเมื่อกี้ต่อยโดนอะ
โดนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อโทษโทษทีครับโทษทีครับโชคดีนะที่ไม่ตายอ่ะ
อ๋อก็อยากให้ตายเหมือนกันครับเมื่อกี้ถ้าต่อยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
สมใจมึงยังอ่ะอีหมูตอน หาอีอ้วนสมใจมึงยังหาเสียงอย่างอ้วนเลยนะมึงไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์นึกว่าหมูพูดไทยได้ไอ้เหี้ย แม่ง เอาพี่ชายทำผมไหมครับพี่ทำผมไหมครับแล้วผมตายป่ะครับพี่ แล้วผมตายป่ะครับอันนี้พี่เป็นคนจีนหรือเปล่าเนี่ยพี่เป็นอาหวังปะเนี่ยพี่ โอ้สวัสดีครับพี่
พี่โป
ชอบนี่มาชงฉีเชิงแปลว่าอะไรครับพี่ ไอ้ควายมึงอยากเป็นพระเอกนะไอ้เหี้ย โปลงครับพี่โปลงครับพี่โปลง พี่ครับมีกล่องชุบไหมครับพี่ครับชุบให้หน่อยได้ไหมครับโปลงครับพี่ชุบชุบให้หน่อยได้ไหมครับโปลงครับขอบคุณครับขอบคุณครับชุบให้หน่อยนะครับโปลงครับอยู่ๆมีโปมาลงเฉยเลย ผมอุตส่าห์เลี้ยง
มึงอะโป
ผมอุตส่าห์เลี้ยงหมูดีๆ
มึงอะโปอะ
เอาเอา
ควาย
เอาอุตส่าห์ใจดีเนี่ยเอาเอาพี่ชายร้อนเลยเนี่ยผมอุตส่าห์ใจดีให้เขาชุบพี่ชายเนี่ยครับ
มึงเป็นไรมึงเป็นไร
โอ้โหผมอุตส่าห์ใจดีนะพี่ชายเอาไม่สำนึกบุญคุณผมเลยเนี่ยพี่ชายครับ นี่ไม่สำนึกบุญคุณคนก็นอนต่อไปนะพี่ชายนะโอ้โหนึกว่าตื่นมาจะขอบคุณผมที่ไหนได้ทำตัวไร้ไม่ยากใส่ผมอีก ผมอุตส่าห์บอกให้คนชุบพี่แล้วเนี่ยพี่ครับผมจะยิงซะยิ่งกว่าพ่อพี่อีกเนี่ยเฮ้ย ฮ่าอีหมูตอนไม่รู้บุญคุณคนขาดช่วยกูว่าคนอย่างมึงต้องสำนึกบุญคุณกูนะเว้ยเข้าใจปะ
ไม่สำนึกหรอกมึงคนอย่างมึงอ่ะ
จ้า อะไรพี่ พี่จะมาแย่งเนื้อหมูทำไมเนี่ยครับเฮ้ยหมูตัวนี้ผมจองแล้วนะพี่ครับพี่ก็ไปล่าหมูเองดีหมูตัวนี้เป็นของผมนะเนี่ย หมูตัวนี้ไม่มีแต่มันไม่มีเนื้อไหวพี่อะปล่อยไว้ตรงนี้แหละ โอ้โหรถพังว่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมปลอมตัวแป๊บนะครับ โอเคครับผมก๊อป skin ใครมาไม่รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะเนียนหรือเปล่านะครับผมมีกล่องชุบปะไอ้เหี้ยชุบคนที่ไม่เกี่ยวข้องก่อน ไม่มีกล่องชุบเว้ย มันมาละ
เออเยี่ยมจะโปหาแม่
เอ็ดมินทำงานช้าจัดกว่าจะมา
แอปบิดาช้าจัด
ใจเย็นนะวัยรุ่นในคนเดียว
แอดแบบว่า
ไอ้เซิร์ฟกระจอกไอ้เหี้ยเซิร์ฟมึงก็กระจอกจัดเลยนะมึงไงการโปรนะครับแอดมินไอ้เหี้ยเอาผู้หญิงมาเป็นแอดมินอยู่คนเดียวแอดมินผู้ชายอยู่ไหนนะครับเป็นแค่เป็นแอดมินเหรอครับมึงง่าหาอิสกอยขักทุยไอ้เหี้ยแบนกูได้ปะเนี่ยแบนเป็นปะน้องเหรอครับแอดมินผู้หญิงแบนเป็นปะเนี่ยเหรอครับเฮ้ยอันนี้แอดมินหรือครับเนี่ยเฮ้ยทำเสียงกะลิกะลี่จัดเลยนะมึงไงไอ้เหี้ย แบนกูเลย
แบบนี้
เหรอครับไปส่งพารถได้ไหมครับเหรอครับพี่
พูดนะพี่ยืนคุยธุระกันอยู่อะพี่
ไม่มีน้ำใจเลยเหรอพี่ครับ
มามาพี่มาพี่ผมพาไปส่งมาพี่มา
ได้ครับ
พี่น่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่วี่ไม่ต้องไปพี่วี่ให้เอ็นนั่นไปส่งก็ได้ไม่จะให้พี่ผู้ชายคนนั้นไปส่งให้ไงมันมีรถก็คุยธุระกันอยู่อะ
อีสัตว์ไม่มีน้ำใจก็ไม่บอกนะมึงอ่ะนึกว่าจะเป็นคนดีกว่านี้ไหม ไปแบบพี่ชายไปเถอะครับ
ก็แล้วถ้ามึงพูดอย่างนี้ใครเขาจะไปส่งมึง
เอาผมขอดีๆแล้วพี่ไม่ไปส่งผมอะครับเอาพี่ตีผมไหมอะครับพี่ชาย
ขอเฮียอะไรกูก็บอกว่าขึ้นมาขึ้นมา
ผมขอดีๆพี่ไม่ไปส่งผมเองอะครับเอาพี่ชายคนนี้ก็ตีไม่หยุดเลยอะครับพี่ ตีก็ไม่โดนหัวเนี่ย อะไรของพี่เนี่ย เซอร์ไพรส์จอรี่ มาทดสอบสังคมเว้ยใจปะ ไอ้พวกไร้น้ำใจฮะ อะไรมึงอะไรมึงอยากโชว์เป็นพระเอกว่างั้นนายนายชื่อว่าอาหวังปะเนี่ยดาราจากแบบช่องเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ช่องคลอดหรือเปล่าโอ้โหว่าที่นักแสดงจากช่องคลอดหรือเปล่าไม่ใช่ช่องเจ็ดนะครับคราวหลังบอกให้เพื่อนคุณมีน้ำใจบ้างนะครับผมแค่มาทดสอบสังคมครับไม่คิดว่าสังคมจะเสื่อมทรามขนาดนี้นะครับว่าพวกคุณน่าจะโตมาจากสังคมที่มันเสื่อมทรามครับผมเลยเป็นอย่างนี้ครับผมหลังก็มีคนมาขออะไรก็ทำให้เขาดีๆนะครับ
ขออะไรคำมาเฮียอะไรปัญญาอ่อนป้าไอสัตว์
เอ้าแล้วมึงจะเอาอีกรอบปะมึงเอาอีกรอบปะ มา
มึงจะเอาไหมล่ะแล้วมึงจะเอาไหมล่ะฮะไอสัตว์มาดีคุย
แอดมินมาแอดมินมา
พูดเฮียอะไรฮะปัญญาอ่อน
อะไรมึงอะไรมึงอ่าน้ำใจยังปากหมาอยู่นะมึงอ่ะไอสัตว์แอดมินแม่งบินอยู่ตรงนี้นะไอ้เหี้ยแอดมินบินอยู่ตรงนี้เว้ย ไปก่อนเว้ย เอาไอ้เหี้ยโดนแบนไอ้สัตว์ ตอนนี้นะครับไอ้พวกนี้นะครับมันก็ตีอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะล่องหนแล้วก็ไปด่ามันนะครับให้มันเข้าใจผิดกันนะมันแบบมันโดนด่าอะไรอย่างนี้นะครับเสื้อน้ำเงินโปเปล่าวะไอ้เสื้อน้ำเงินโปเปล่าวะไอ้เหี้ย หัวแข็งจัดโปปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมึงเล่นโปอะมึงเล่นโปอะมึงเล่นโปอะโปปะเนี่ยแก๊งพวกมึงอะไอ้เหี้ย
ไม่มีหรอกพี่พี่พี่เรียกแอดเลยก็ได้เรียกแอดเลยดิเรียกเลยเรียกนายกเลย มึงเรียกนายกดิ
เรียกนายกดิ กูเป็นคนพูด
โอเลยไปส่งนายกดิให้เรียกลงเช็คเครื่องมึงไปเรียกมาดิ
มึงเป็นอ่ะแล้วมึงเป็นอ่ะแล้วมึงเป็นอ่ะ
เอา
ไม่ไม่
เอา
แล้วแล้วด่าไหมอ่ะเป็นไรอ่ะ
โดนแท็กโดนแท็ก
ขอโทษด้วยพี่
คืออะไร
ขอโทษด้วยพี่
โปโปอะไรมึงโปอะไรมึงครับนะ
โปไอสัตว์กูดูก็รู้ละไอ้เหี้ย
พี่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 คุยกันใจเย็น
ลงดิเลยลงดิเลยเช็คเครื่องกูเปล่า
ลงพ่อมึงอ่ะมึงก็โดนแบนฟรีดิมึงก็โดนแบนฟรี
ลงดิเช็คเครื่องกูเปล่า
โดนแบน
เอาไหมเอาไหม
ไอหัวแดงมันคุยกับใครวะลงมาดิมึงก็ลงมาดิ
กล้าเปล่าไม่มึงกล้าเปล่าเหอะมึงกล้าเปล่ากล้าเปล่าเยี่ยมไอ้สัตว์
เอ้า ผมยังไม่พูดเลยเลยพี่
ผมยังไม่ได้พูดเลย
เสียงใครอะเมื่อกี้
ไอพี่ผมไม่ได้พูด
ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงตรงนี้นะผมไม่เห็นปากขยับเลยพี่ผมก็งงว่าพูดแล้วผม
ไม่ไม่ แล้วแล้วด่าทำไมอ่ะเป็นไร
โทษด้วยพี่
โปโปอะไรมึงโปอะไรมึงครับ ลงดิเลยลงดิเลย
ลง
เครื่องกูเปล่า
โดนแบน
เอาไหมเอาไหม
ไอหัวแดงมันคุยกับใครวะ
กล้าเปล่าไม่มึงกล้าเปล่าเหอะมึงกล้าเปล่ากล้าเปล่าเยี่ยมกูไอ้สัตว์
จะหมาโง่จะทำฉันดูแย่
ปั๊บอะไร
งง
แล้วใครพูดอะไร
ปากไม่ขยับเลยปากไม่
ไอหัวแดงแม่งอารมณ์ร้อนจัดเลย
ใช่ใช่ผมได้ยินแต่ปากปากเพื่อนผมไม่ขยับ
ใครพูดอ่ะ
ใครพูด
ผมไม่ขยับนะเมื่อกี้พี่ชาย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะไปรู้ไม่ได้ก็มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ขอโทษด้วยพี่
ขอโทษด้วยจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็บอกว่าผมไม่น่าจะไป
โง่จัด
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ได้ผมได้ยินเมื่อกี้ผมก็บอกว่าปากเพื่อนผมไม่ขยับนะทำไมมัน เสียงใครอะแล้วเสียงก็แปลก
ได้ยินได้ยินมาเลย
ผมงงเลยว่าเออ
โปลงมาไว้อันนี้โปลงมาไว้
โปลง
โปลงโปลง
กูไปแล้วไอ้เหี้ย ใครไปอยู่ตรงนี้วะ ไปแล้วไอ้สัสโคตรโง่ด่ากันเองเลยไอ้เหี้ย
เราต้องพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว แล้ว หรือรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เนี่ยเรามี อี คิว ที่ต่ำเกินไป อารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยจะสติหลุด แล้วหลังจากที่มีสติกลับมานะคะหรือว่าอารมณ์ค่อนข้างเย็นลงแล้วเนี่ยเขามักจะรู้สึกเสียใจค่ะเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
คือน้องหัวแดงเมื่อกี้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับคือว่าพี่ก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับผมพี่ก็ไม่ตั้งใจให้น้องมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ต่ำลงนะครับผมก็หวังว่าน้องจะพัฒนาตัวเองนะครับถ้าดูคลิปนี้นะครับผม ไปเจอกันต่อนะครับ ชนกูไม่ขอโทษสักคำไอ้สัส ชนกูก่อนเองเว้ย
อี คิว แล้ว หรือรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เนี่ยเรามี อี คิว ที่ต่ำเกินไป เห็นได้ชัดเลยก็คืออารมณ์โกรธถูกไหมคะเวลาถูกแหย่ให้โกรธเวลามีคนขับรถปาดหน้าไม่ได้เลยต้องไปขับรถปาดหน้ากลับแล้วก็เบรกเหยียบเบรกแรงๆเพื่อให้
ชนกูก่อนเองนะไอ้ควายไอ้ที่โง่ มึงชนกูก่อนเองนะมึงชนกูก่อนเองนะไอ้สัตว์ชนกูก่อนเองนะ มึงชนกูก่อนเองนะเว้ย
รถผมมาชนมาหน่อยดิ
ที่อะไรสัตว์ของกูรถกูครับรถกูครับน้อง อะไรครับ
แดงมาชนซุปเปอร์ผิดแดงมาครับ
รถรถผมครับพี่
หรือเปล่าผมคนละแก๊งนะ
อ๋อโทษครับรถผมครับอันนี้รถผมครับ
คนละแก๊งกับแดงนี้นะครับ
อ่านี่รถรถใครอะเนี่ย
รถผมครับ
ไม่ชนน้องชนน้องผมทำไม
ดูป้ายทะเบียนได้ครับ
ไม่ครับชนน้องผมทำไม
อะไรครับชนน้องคุณตอนไหนครับ
ไม่ครับชนชนน้องในแก๊งผมทำไมครับขับ
รถคุณอะไรผมล็อกอยู่เนี่ยรถคุณอะไรเนี่ย
รถผมครับอะไรครับ
สีดำอะผมคนละแดงนะครับ
ใช่เหรอรถคุณเหรอครับ
รถคุณอะไรรถคุณอะไร รถผม
ดูป้ายทะเบียนแป๊บครับไหนครับ เอ้าขึ้นผิดคันครับพี่โทษครับพี่ขึ้นผิดคันครับโทษนะครับโทษครับโทษครับพี่พี่เอาไปแล้ว
คุณเอาไปชนใครเขามั่วหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินกลับครับพี่ไม่เป็นไร
ชนใครเขาเนี่ย
ชนหมาตัวไหนไม่รู้เนี่ย เอาพี่ไม่ต้องเรียกพี่ผมไม่อยากให้แก๊งผมซวยพี่นะขอโทษได้ขอโทษพวยกันไปนะพี่นะ
แล้วชนทำไม
โอ้โหผมไม่อยากมีเรื่องพี่แก๊งผมยังไม่พร้อมเลยเนี่ย <coughs> ผมก็จะแกล้งขอโทษมันไปก่อนนะครับดูนะครับว่ามันจะให้อภัยผมหรือเปล่านะครับแบบทดสอบสังคมอะไรอย่างนี้นะครับถ้ามันแบบให้อภัยผมไม่ติดเรื่องไม่ติดใจอะไรผมผมก็จะไม่ทำอะไรมันนะครับผมก็จะไปเรียนคนอื่นต่อนะแต่ถ้ามันไม่ให้อภัยผมมันจะแบบเล่นผมนะผมก็จะเล่นมันคืนนะครับผมโทษพวยยังไงนะพี่นะ
ไม่แล้วชนทำไม
ไม่ก็น้องพี่มันมาชนผมก่อนมั้งที่ผม
ไม่ไม่ไม่แล้ว
ที่ผมชนตกสะพานใช่ปะ
มันชนมันชนครั้งเดียวไม่ใช่หรอ
ครั้งเดียวอะไรพี่มันวนมันวนมาชนนะพี่ มันวนมาชนผมครับพี่ พี่ลองถามน้องพี่ดูดิครับ
มึงมาคุยดิ มึงมาคุยมึงมาคุย
เห็นป้าน้องพี่อย่างเหลือนเลยอะพี่ น้องพี่อย่างเหลือนเลยอะ
หลวงพี่ชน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 ผมไหมอ่ะ
ชนชนอะไรครับคุณชนผมก่อนสิอันนี้ครับ คุณชน
ลายภาพผมมันมันมันไม่ได้ชนนะภาพมันไม่ตรงอะครับ
ใช่ครับ
คุณก็ขับมาไล่ชนอะไรอ่ะ
มันไม่ตรงสองสามรอบเลยครับ
อันนี้อันอันนี้คุณหรือเปล่าที่เหลือน่ะ
เหลืออะไรครับ
รถผมมาด้วยนะเฮียมันเป็นรถผมนะเฮีย
โอ้ยผมผมไม่ไม่ได้ตั้งใจครับ
รถผมมาแล้วเนี่ย
คนไหนคนไหนเฮียคนคน
คนนี้ขโมยรถผมมาเขาขโมยรถผมมาผมจอดไว้ในแลน
เฮียไหนไหนเฮียเฮียเฮียล็อกให้ดูหน่อยดิ
เอ้า
อ่ะ
เนี่ยมันเป็นรถผมนะเฮีย
คุณเลือนปะเนี่ย
เลือนอะไรครับงั้นพี่ขอโทษได้ขอโทษกันไปพี่
ขโมยมาด้วย
ผมผมไม่อยากให้แก๊งผมซวยพี่ผมไม่อยากให้แก๊งผมซวย
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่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 ดีกว่า
แล้วแล้วแก๊งพี่จะเล่นไปล่ะ
ก็คุณมาชนผมไหมอ่ะ
จะรู้เหรอครับ
จะรู้คือคือคือหมายความว่าไงครับจะรู้นี่คือยังไง
จะรู้ว่าเป็นคนเหรอครับผมนึกว่าควายขับรถนะครับเลยเผลอชนอ่ะ
อ่าพี่พูดดีๆไม่เป็นหรอพี่
เอาก็ก็คุณเหมือนจะเล่นนะครับผมก็พร้อมเล่นนะครับผม
โหล
ไอ้เหี้ยมาเยอะเกิน นี่ครับจะเล่นปะล่ะครับจะเล่นปะล่ะครับจะเล่นปะ
โปค่ะ
โปโปโปอย่างอย่างนี้จะเล่นปะครับผม
สีแดงผมเคยเจอมา
อย่างนี้จะเล่นปะครับอย่างนี้จะเล่นปะครับอยากจะเล่นกับผมอยู่ปะครับเนี่ย ไอ้กระชอกมากันตั้งสี่ห้าตัวเอากูไม่ลงคนเดียว กระจอกจัดเลยเว้ย มากันอย่างเยอะกูโลกเลยเหี้ย ชุบ
ขอบคุณครับ
ลงปะ
กูหาพ่อมึงครับไอ้ปัญญาอ่อนไปไหนแล้ววะ
กูก๊อปตัวมึงไปแม่มึงไงเข้าใจอ่ะ พูดได้ไม่กี่คำนอนตายแล้วเว้ย ตายหมด ไม่มีใครได้เกิดด้วยไม่มีใครได้เกิดด้วยโอ้โห ตายอย่างเยอะดูดิ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมาล้อมกูเว้ยมากันอย่างเยอะเมื่อกี้ผมขอชีวิตมันแล้วเว้ยแต่มันไม่ไว้ชีวิตผมครับผมเลยต้องจำเป็นต้องทำครับเพราะว่าตัวผมมันจนมุมแล้วไงครับตอนแรกผมขอโทษมันแล้วอะครับแต่มันไม่ยอมจบอะครับผมอุตส่าห์ลดอีโก้มาขอโทษมันนะเนี่ย
ตัว
แอดบีบาแอดบีบา
ขอบคุณครับเฮียเดี๋ยวมันมาแน่
ชัวร์พี่
มันมาอีกแน่
รีบแยกเฮียรีบสื่อรีบแยก
ก่อนไปไว้แอดมินแม่งบินอยู่บนนี้ไว้ไปแล้วไปแล้วจั่วแอดมินจะแบนกูได้เปล่าวะกูไม่ผิดนะกูขอโทษไปแล้วนะกูขอโทษไปแล้วเว้ยแต่มันไม่ยอมจบเองเว้ย เฮ้ยก็บอกอยู่ไม่อยากให้แก๊งซวยถึงจะไม่ใช่แก๊งเราอ่ะแต่เป็นแก๊งเขาเราไม่อยากให้แก๊งเขาเดือดร้อนเฮ้ยผู้คนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผมอะครับขอโทษแทบจะกราบเท้ามันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันนะครับไม่ยอมจบสักทีนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับอืมว่ามันอยากแบบติดใจอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ขับรถชนนะครับไม่ได้ขับรถชนนอกเกมนะครับผมไม่มีใครตายไม่มีใครเดือดร้อนนะครับแต่มันแบบผมขอโทษไปแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่งั้นนะครับเราก็จะโดนสวรรค์ลงโทษนะครับผมแค่นั้นแหละคำคมในวันนี้นะโอ้ยคิดได้ไงเนี่ยเฮ้ยพี่เรือนต่อเลยดีกว่ายังไม่โดนแบนมาแว่ขอขออีกสักหน่อยไว้ก่อนโดนแบนไว้เดี๋ยวแอดมินมันแกะรอยก็ได้
รถแล้วแม่ไปตายที่ไหนก็ไม่รู้
พี่ครับลองพี่ครับพี่ครับพี่
ครับผม
พี่พี่ผู้เล่นใหม่ปะเนี่ย
ผมผู้เล่นใหม่ครับ
อ๋อแล้วจะเลื้อนหักมึงสิครับเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำตัวดีนะครับผม พี่เลื้อนไหมเนี่ยอย่าเลื้อนนะพี่เดี๋ยวผมแจ้งนะพี่เลื้อนอ่ะ เอาแล้วมึงเป็นที่อะไรไอ้สัตว์อย่าเสือกครับป้าอย่าเสือกครับอีงอก
เอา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 
อะไรมึงเอาเอา แอดมินอยู่บนหัวกูเว้ย ถ้ามึงเรียนมันก็เจออย่างงี้เว้ยเข้าใจป่ะไอ้สัตว์อย่าเสลอเข้าใจป่ะอีดอกไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องของมึงเว้ยกูไม่ได้คุยกับมึงแม้แต่คำเดียวเลยเว้ยมึงจะเสนอหน้ารับโอ้ยแบนกูแล้วเว้ย และถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากมีโอกาสกลับไปเล่นเซิร์ฟนี้อีกนะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะกลับมาเปิดใหม่หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเจ้าของอาจจะเป็นคนเดิมอะไรอย่างนี้นะคือว่าแผนการในการหลอกตังค์ผู้เล่นของมึงไม่ประสบความสำเร็จหรอเว้ยแค่นั้นแหละพวกยังมีกูอยู่เว้ยขอโทษทีด้วยที่กูขัดขวางพวกมึงนะครับนะไอเซิร์ฟเถื่อนขักทุยถ้าใครอยากให้ผมทำแบบนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากไปให้เล่นเซิร์ฟอะไรนะครับผมขอเอาเซิร์ฟแบบที่แบบไม่ใช่เซิร์ฟใหญ่นะเดี๋ยวผมซวยแค่นั้นแหละ